ถ่ายเป็น HLG เปิดใน Final Cut สี แหก สาม สอง หนึ่ง Action ใครที่ชอบถ่ายไฟล์ HLG นะครับผมไม่ว่าจะเป็นกล้อง Sonic Sonic แม่งคิดได้อ่าไม่ว่าจะเป็นกล้อง Sony หรือ Panasonic นะครับที่เป็น Profile Picture เป็น HLG ครับคนที่ตัดต่อในโปรแกรมของ Final Cut นะครับผมในเครื่อง Mac อะครับบางคนจะเจออาการแบบของผมครับถ่ายมาแล้วสีแหกไอ้นี่บางคนเป็นนะครับผมเลยมาบอกวิธีการแก้การถ่ายไฟล์ HLG นะครับเพื่อไม่ให้สีแหกใน Final Cut นะครับยังไงนะครับก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม นะครับไปไปดูกัน อ่า นะครับผมก็เอาไฟล์เข้ามาแล้วครับตอนนี้ผมถ่ายเป็น โฟร์ เค ยี่สิบห้า เฟรม per sec นะครับผมใน Profile Picture เป็น HLG ครับเดี๋ยวมาดูกันลองลากไฟล์ลงมาดูนะครับ อันนี้คือสังเกตดูนะครับตัวนี้นะครับสีมันจะโอเวอร์กว่าที่เราถ่ายครับเพราะว่ามันยังไม่เป็น rec เจ็ดศูนย์เก้าครับตรงเนี้ยมันยังล็อกอยู่ครับเราต้องมาปรับเป็นเจ็ดศูนย์เก้าก่อนนะครับกดเลือกตรงนี้ไอ เครื่องหมายตกใจตรงนี้นะฮะแล้วก็ติ๊ก basic เป็น อ่า setting ครับอ่าแล้วเราก็มาเลือกตรง color space โอ้ ตรงนี้ครับเป็นเจ็ดศูนย์เก้าครับผม โอเคคือจะเป็นอย่างนี้เลยนะครับไฟล์ที่เราดูจากหลังกล้องครับอ่าไม่ใช่อย่างนี้นะครับที่ดูหลังกล้องเมื่อกี้มันไม่ใช่อย่างนี้เลยนะฮะคราวนี้แหละครับที่เราก็สามารถเกรดสีดึงสีอะไรได้ตามปกติเลยครับก็แล้วแต่ใครจะจะแต่งปรับแต่งยังไงเป็นให้เป็นตามสไตล์ตัวเองยังไงก็ ก็ว่ากันไปครับ โอเคครับผมดูแล้วเป็นยังไงบ้างครับในการทำไม่ยากเลยนะครับแค่กดแค่ สอง สาม สี่ ห้า คลิก <laughs> ก็ประมาณ สองสาม คลิกเลยครับคือง่ายๆครับแค่เปลี่ยนไฟล์จาก HLG ที่มันเป็นไฟล์ สองพันยี่สิบอะครับให้เป็น rec เจ็ดศูนย์เก้า ก่อนแค่นั้นเองครับผมส่วนที่เหลือนะครับใครจะทำจะแต่งแบบเป็นครีเอทีฟรัดยังไงหรือจะเกรดสีดึงยังไงก็คราวนี้ก็ตามสบายเลยครับผมประมาณนี้เลยครับถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์หรือให้ความรู้กับเพื่อนๆได้นะครับผมใครที่มีเพื่อนใช้กล้องตระกูล Sony หรือ Panasonic อยู่นะครับแล้วก็ยิ่งใช้โปรแกรมตัดต่อของ Final Cut นะครับผมแชร์กันไปเยอะๆเลยครับผมให้เพื่อนๆได้เห็นกันครับก็เลยทำเป็นคลิปคอนเทนต์เพื่อจะให้ทุกคนได้รู้ครับเผื่อใครยังไม่รู้ ตอนนี้รู้กันแล้วใช่ไหมฮะก็วันนี้ก็ สวัสดีครับ